เรามีการมาทำบุญให้น้องเนี่ยมีเอาอะไรมาให้น้องบ้างคะ
ก็กิ๊บกับเสื้อแขนยาวกับรถของเล่นครับที่น้องอยากได้ครับ
อืมแล้วนี้เรามาตั้งใจมาทำบุญยังไงบ้าง
ก็มี ผู้ใจดีเขามอบ ผ้าไตรมาให้มาถวายหลวงพ่อ
อืม
ค่ะ แล้วเราก็มาทำปกติเหมือนทั่วไปแต่ว่าดีหน่อยที่มีคนใจดีเขาฝากผ้าไตรมาถวายค่ะ
อืม แล้ววันนี้เห็นว่ามีนำเมนูอะไรที่น้องชอบมาให้น้องด้วยไหมคะ
ก็แตงโมครับที่น้องอยากครับแล้วก็ปลาทูทอด ครับกับข้าวสวยครับ
อืม ทำพอได้ทำบุญแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้
ก็รู้สึกสบายใจครับ รู้สึกดี ลูกได้กิน
อืม
ครับ
อืมแล้วคุณแม่รู้สึกยังไงคะ
ก็ดีค่ะ
อืม
อยากได้ของเล่นก็ได้เล่น
อืมอ่ะเห็นว่าเมื่อวานมีถูกลอตเตอรี่ด้วยอะไรยังไง
<laughs> ลอตเตอรี่คือพี่นักข่าวเขาเอามาให้หนู
อืม
เสี่ยงจับเอา
อืม
ค่ะว่าจะเอาเลขไหนเขาไม่ได้ให้ดูนะคะว่ามันเป็นเลขอะไร
อืม
หนูก็จับเอาค่ะ
อืมบอกได้ไหมคะว่าเป็นเลขอะไร
89 ค่ะ
อ๋อ 89 โอเคถูกประมาณเท่าไหร่คะถามได้ไหม
ค่ะ ได้ค่ะ 2 ใบค่ะ
2 ใบ
อ๋อสองใบชุด
ชุดหนึ่ง
ชุดหนึ่ง
ครับ
หนึ่งอ๋อโอเคเป็นประมาณมูลค่าประมาณเท่าไหร่คะ
ค่ะ
4,000ครับ
4,000 บาท
ค่ะ
พอได้ค่าขนม <chuckles>
ครับ
เห็นว่าเมื่อคืนเสื้อกันหนาวอะครับอันนี้คือน้องเขามาบอกครับหรือว่าหนาวเห็นว่าอะไรเตรียม
ไม่ไปหา ร่างทรงเขาบอกว่าเขาอยากได้เสื้อกันหนาว
อ่ะมา
อยากได้กิ๊บอยากได้ของเล่น
อืม อืม
อ๋อ
อืมแล้วเรามีความเชื่อตรงนี้ยังไงบ้างคะอย่าง
ก็เชื่อนะครับ
เพราะว่ามีแค่หนูกับลูกที่รู้ค่ะกิบ
อืม
เพราะว่าหนูซื้อมาจากที่ทำงานที่จันทร์ค่ะหนูว่าจะปักให้เขาวันนั้นเขาเจ็บหัวเขาไม่ให้หนูปักวันที่เขาเสียนะคะ
อืม อืมแล้วเสื้อกันหนาวนี่เราเก็บเอาไว้ตั้งแต่เขาเสียหรือก่อนเสียคะ
ตอนเขาเสียค่ะ
อืม
เพราะว่าขนเสื้อผ้าเขาไปไว้ในห้องหนูหมดค่ะ
อืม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 เรามีความเชื่ออันนี้100%ใช่ไหมคะ
เชื่ออยู่ครับเชื่อครับ
ค่ะเขาบอกว่าแม่เสื้อที่แม่เอาซ่อนไว้นั่นเด้เขาว่า
อืม
เป็นเสื้อตัวนี้ค่ะหนูเอาใส่ตู้เสื้อผ้าไว้ไม่ได้อยู่ข้างนอก
อืมอืม
ค่ะ
ค่ะ
กล้องวงจรปิดเอาไหมเอาประเด็นตรงนี้ไม่เอานะเออ
อา โอเคประมาณนี้ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวขออินเสิร์ต
ค่ะ